ได้อีกตัวแล้วครับผม ได้อีกตัวครับสองแต้มครับวันนี้ บ่าวป้อมกับ
เบาหนง
บ่าวหยองครับ ทีมงาน ดูปลาครับ มาฝนตกครับผม
เดี๋ยวชิม
สู้ขนาดไหนครับ ครีเอเตอร์บ้านบ้านนอกครับ ตอนดึกๆครับ ที่เด็ดครับผม ที่เด็ดครับที่เด็ด ได้ตัวหนึ่งครับ ได้อีกแต้มครับผมปลาดุกครับผม สองแต้มครับผมสองแต้มสองแต้มครับสองแต้ม ได้อีกแล้วครับหนึ่งตัวครับ พอได้ปนครับ นี่ครับตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่งครับ
มาเซ็ตตลอด
ผลงานวันนี้ครับ
เอาไปกี่
สองตัวครับ มายามตอน สามทุ่มครับ มายามตอนสามทุ่มครับ นี่ครับ ทีมงานไทยบ้านครับ
อากาดุกเซนะ
จวด พี่น้องจวดจวด
อากาดุกเซนะ
ทีมงานไทยบ้านครับ
มาแบบเพชรไปก่อนมาใกล้ไป
ลุงเพชร <laughs> งานตอนเช้าอีก สามตัวครับ มาดูครับมาดูครับมาดูครับมาดูนี่ไง